สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> น้ำเลย
เอาไปฉีดทางใบมันสำปะหลังครับ
รจนาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอพี่นายเตรียมน้ำค่ะ เตรียมน้ำใส่กะลอนเพื่อไปฉีดยามันที่นาดงหนองมะกอกนะคะ ก็ไปตั้งแต่เย็นนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าจะได้ลุกฉีดแต่เช้า แฮ สนุกเลยนะ นั่นนั่นนั่น บ่ลุกหนีอีก นั่นนั่น น้ำไหลใส่บ่หนีอีก โอ้ย เอ๊ะ แค่นี้ก็เปื้อนพอแห้งแล้ว เดี๋ยวมันก็นอนเล่นเองดอกนะนะ อ่ะ กินอีก พอแล้วไอ้นาย น้ำแฉะจื้น สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้รจนาเตรียมตัวไปนอนเฝ้าไร่นาดงหนองมะกอกกับพี่นายนะคะ ก็คือไร่มันส่วนที่เหลืออีก 4 ไร่ที่ยังไม่ได้ถอนนะคะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่เลยค่ะ เพิ่งได้ประมาณ 3-4 เดือนอยู่เลยนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือ 4 ไร่นะคะ ตอนนี้พี่นายก็เตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเตรียมตัวค่ะ รจนาเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เย็นมากแล้ว เพราะว่าวันนี้กลับจากไปขายมันก็ทำธุระต่อนะคะ ก็คือซื้อเหล็กพวกเนี้ยค่ะ มาทำระแนงค่ะ ระแนงระเบียงบ้าน เพราะว่าเหล็กไม่พอนะคะ ก็ไหนๆก็เอารถหกล้อไปขายมันแล้ว ก็เลยซื้อเหล็กกลับมาด้วยเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ เพราะว่าค่าส่งมันไม่เต็มเที่ยว เขาก็คิดค่าส่งค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ วันนี้รจนาก็เตรียมตัวจะไปนอน มันจะค่ำแล้ว พี่นายยังเตรียมตัวไม่เสร็จเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะเตรียมนู่นนี่นั่น <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเดินทางเลยแล้วกันนะคะ ไปกันค่ะ ไปค่ะ ออกเดินทางค่ะ กว่าจะไปถึงนู่นก็น่าจะค่ำพอดี ขากล้องไว้ให้ด้วย ไปกันค่ะ 6 โมงกว่าแล้วค่ะ
6:14
ไปถึงนู่นก็ค่ำพอดีค่ะ
ถึงนู่นก็ประมาณ6:30เร็วกว่านั้นบอก ประมาณ6:40แล้ววะ
ครึ่งชั่วโมงถ้าไปช้า ถ้าไปเร็วหน่อยก็ประมาณ 20-25 นาที
ถ้าไปเร็วหน่อยรจนาก็หัวโขกนั่นนี่แหละ <laughs> หัวโขก หลังคารถแน่นอน
มืดจนได้ค่ะ ทำไมมันมืดจัง แต่ว่าท้องฟ้ายังไม่มืดเนาะ แต่ว่าอยู่ในป่ามันมืดเนาะ นั่นไงคะ ท้องฟ้าอยู่ข้างบนอะ มันยังไม่มืดเลยค่ะ แต่ว่า อันนี้เป็นทางผ่าดงค่ะ ถึงทางผ่าดงแล้วมันก็เลย สองข้างทางมันมีแต่ป่า ป่ารกทึบค่ะ มันก็เลยมืด มองขึ้นไปข้างบนฟ้า ท้องฟ้าก็ยังไม่ มืด
โย
อีหยัง โอ้ย
<laughs>
เมาซะตกใจเลย
แสดงมีคนมาใส่ไฟ อ๋อ ใส่ไฟหมุน
อ๋อ นั่นไง มีคนมาละ
มอเตอร์ไซค์
โอ้ย รู้สึกเหมือนมีเพื่อนร่วมทาง
เขามีหมามาเป็นเพื่อนด้วย ติดไฟหมุน ก็ลูกน้องของไร่มันข้างๆกันนี่แหละครับ ติดไฟหมุนบ่ มาติดไฟหมุนเตะ กลับแล้ว เอาไปไปเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
มามอไซค์ด้วยอะเนาะ
เขามีหมามาเป็นเพื่อน หลายตัวอยู่ 4-5 ตัวเลย
อ๋อ หมาเขาคูนเนาะมานำ
ใช่ ถ้าหมาเจออะไรก่อนข้างหน้าเขาก็จะระวังตัวได้เลย
เขาก็จะเห่าอ่ะเนาะ
ใช่หมาจะ
หมาวิ่งออกหน้าเนาะ
ใช่
อ้าวทำไมหมาไม่วิ่งตามหลังอ่ะ
ถ้าหมาจะวิ่งวิ่งวิ่งออกหน้าอยู่แล้วเลย
อ๋อปกติหมาวิ่งไม่ทันรถเขาก็จะวิ่งตามหลัง เก่งเนาะหมานี่พี่นาย เมื่อกี้บอกพอเห็นหมาบอกเฮ้ยอะไรอยู่กระทางรจนาตกใจเลยค่ะเมื่อกี้ <laughs>
เห็นตะคุ่มตะคุ่มมาเนาะ
ตะคุ่มตะคุ่มดำดำมืดมืดเป็นตัวเป็นตัว ตกใจหมดเลย คือใจเรานะไปก่อนละเฮ้ยอะไรคำว่าเฮ้ยอะไรนี่มันน่าคิดไปเองค่ะ มันน่าสงสัย มันต้องบอกว่าเฮ้ยหมาอะไรอย่างนี้มาก่อน <laughs> ถ้าบอกว่าเฮ้ยอะไรนี่มันทำให้เราคิด ไปไกลแล้วอะ ว่าอะไร ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ไฟข้างหน้าแวบๆเป็นไฟหมุนของ ไร่ข้างๆกันนะคะ เขามาติดไฟหมุนค่ะ เขาไม่ได้มานอนเฝ้าก็จะมาติดไฟหมุนแบบนี้นะคะ
บางทีเขาก็มามืดๆนู่นแหละ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเขาถึงจะมา
แต่ว่าอันตรายมากเลยขับมอไซค์มา
แต่ถ้ามาเนี่ยเขาจะเอารถกระบะมา เจ้าของเขาจะมาเอง แต่อันนี้เขาจะจ้างคนมาติดไฟหมุนให้ก่อน
ถึงแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวรจนากับพี่นายขนของขึ้นกระท่อมก่อนค่ะ ลมพัดบรรยากาศเงียบ นั่งทำมิวสิกค่ะ
นั่งดูไฟหมุน วันนี้เขาใส่ไฟหมุนเยอะเลย กี่ หลอด
ที่เห็นมีสี่ดวง
สี่ดวงเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปอยู่แปลงนู่นอีก
ใช่ค่ะ อันนี้ดวงที่หนึ่งแล้วก็สองนี่ค่ะ แล้วก็ ดวงที่สาม ไหนดวงที่สี่อยู่ไหน เออ นั่นไงดวงที่สามสี่นั่นไง
ข้างป่า อันนี้ของเรา
แวบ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 
ไฟสว่างไกลๆเลย
อันนี้ของเราค่ะใกล้
โซลาร์เซลล์
ๆ ถ้ามีลมแมลงก็จะไม่ค่อยมา พี่นายไปไหนคะ
เอาไฟโซลาร์เซลล์ไปทำไฟหมุน
อยู่ข้างป่าค่ะ
ข้างป่า พวก
รจนาก็จะนั่งอยู่บนกระท่อมคนเดียว <laughs> ครั้งแรก
กลัวหมูป่ามา หมูป่ามาเขาไม่กลัวคนเลยครับ
พี่นายไปแล้วค่ะ เห็นไฟ แวบๆนั่นค่ะ ไฟฉายพี่นายเอาไฟฉายใส่หัวนะคะ นั่นค่ะ เดินไปแล้วก็จะเอาไปติดอยู่ข้างป่าค่ะ อยู่ขอบป่านั่นเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันที่มาเฝ้าเวลาพี่นายมานอนเฝ้าคนเดียวหรือว่าแค่มาติดไฟโซลาร์เซลล์ก็จะไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่า มันสั้นๆค่ะ มันไม่มีอะไร อันนี้รจนามาด้วย รจนาก็เลยทำคลิปลงช่องของรจนานะคะ ส่วนพี่นายถ้าไม่ได้ไปเดินป่า นอนห้างหรือว่า มานอนกระท่อมทำคลิปก็จะไม่ได้ถ่ายทำนะคะ อันนี้รจนามาด้วยก็เลยถ่ายทำเก็บ ภาพบรรยากาศ การใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าการทำภารกิจประจำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ รจนาก็เลยทำคลิปลงให้ชมกันนะคะ ว่ามันเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาที่รจนากับพี่นายมานอนกระท่อมอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ ก็มาบ่อยเหมือนกันนะคะ มาค่อนข้างบ่อย อันนี้บรรยากาศรอบๆกระท่อมนะคะ ลมพัดค่ะ พัดเย็นดีค่ะ ที่ไม่ได้ถ่ายทำคลิปตอนมานอนเฝ้าไร่มัน เพราะว่ามันมาบ่อยค่ะ ถ้าถ่ายทำบ่อยๆก็กลัวว่า จะเบื่อกันค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ ตอนนี้พี่นายเอาไฟโซลาร์เซลล์ไปติดแล้วค่ะ แล้วก็กำลังเดินมานะคะ ไฟโซลาร์เซลล์จะเป็นแสงสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินสลับกันค่ะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เปลี่ยนสีได้นะคะ พี่นายก็กำลังเดินมาค่ะ มาแล้ว <laughs> เสียวสันหลังไหมเดินไปตรงนู้น มีเสียงแปลกๆไหม
มันก็เสียวๆไม่มี รอดูรอฟังแต่เสียง
ลมพัดค่ะ
โอ้ลมแรง
ลมแรงค่ะ
แต่ฝั่งทางนี้นี่ไม่น่าจะมาเลยครับ เพราะว่ามาอยู่ฝั่งทางนี้หลายวันแล้วหลายคืนแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยน ไปหากินฝั่งทางนู้น หากินฝั่งทางนู้นประมาณสัก 4-5 วันหรืออาทิตย์นึงแล้วก็วนกลับมาทางนี้คืน วนไปวนมาอยู่นี่แหละ
ลมพัดค่ะ
ดูอย่างแบบ
นั่งตากลมก่อนค่ะว่า
ตอนนี้ใส่ชุดสบายๆครับ อากาศมันร้อนก็เลยใส่
ไม่คิดว่า
แขนสั้นกางเกงขาสั้น
มานี่จะลมเพราะว่าอยู่บ้านลมไหม
ไม่ลง
ไปต้มมาม่ากิน
เปิดแก๊สในเวลาลมปานนี้
วันนี้แนวบางเนี่ยวันนี้รจนาเอามาม่ามาต้มกินรอบดึกค่ะ สดร้อนๆ กับบรรยากาศร้อนๆ <laughs> เข้ากันดี
เดี๋ยวพากันกินข้าวเที่ยงประมาณบ่าย 3เนาะ ก็เลยว่าต้มมาม่ากินกันดีกว่า เอ้ายังเปิดอยู่เลย ถอนมัน แปลงนี่ไปแล้วมันโล่งๆดีเนาะ
ดูไม่รกตาใช่ไหม
เออมันโล่งๆไปเลย มองเห็นแต่ดิน ไม่คิดว่าจะได้มันตั้ง12 ตัน แต่เราก็คิดว่าถ้าจะถึง10 ตันไหมเนาะ เพราะว่าช้างพ่อใหญ่กับหมูป่า กินไปก็เยอะพอสมควร ก็น่าจะได้ตั้ง12 ตัน
เอา
ได้แล้วเก็บมา มีบางลมเออใคร แล้วมัน ลม
อากาศมันเข้าได้อยู่ เปิดแก๊สจักหน่อยนึง ได้บ่ น้ำเดือด สุกแล้วค่ะ แห้งหม้อไปเลยค่ะ
มาครับกินเป็นม่วง
มาค่ะกินมาม่ากับรจนาแล้วก็พี่นายค่ะ ซุปมาม่ากลางคืน ลมพัดเย็นๆนะ
มาม่าก็เลยขอต้มไป
อืมอร่อยค่ะ บ่ทันได้ดึกเลยเพิ่งแค่ทุ่มหนึ่งแต่เบิ่งคือจั่งดึกดึกเนาะ
โอ้ลมแฮง
น่าอยู่ในป่าจะมีคลื่นอินเทอร์เน็ตเนาะ เดี๋ยวใกล้เวลาจะนอนแล้วค่ะเดี๋ยวรจนาจะปู ที่นอนกางมุ้งแล้วค่ะ ก่อนนอนเราก็ลงไปทำธุระธุระเบาค่ะ ข้างล่างนะคะ ก็มีหลายคนค่ะถามเข้ามาสงสัยว่า ปวด หนักปวดเบาทำยังไง ปวดหนักไม่เคยค่ะ จริงๆไม่เคยมาปวดหนักในป่านะคะ เพราะว่าเราเรียกว่าอะไรอะเราทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยมาจากบ้าน แล้วก็ไม่กินของแสลง ห้ามกินอะไรที่มันรู้ว่ามันจะท้องเสียค่ะ ลาไปห้างก็เหมือนกันนะคะ ก็จะไม่เคยปวดหนักตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าก่อนออกจากบ้านมาตอนเย็นเราก็ทำธุระให้เรียบร้อย วางแผนชีวิตค่ะ จะได้ง่ายขึ้น <laughs> ถ้าปวดเบาเราก็จะ ลงไปทำธุระก่อนนอนนะคะ ถ้าอยู่ห้างก็ ก่อนขึ้นห้างค่ะ แล้วก็รจนาเนี่ยจะเป็นคนไม่เข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะคะ จะไม่ปวดเบาตอนกลางคืนเลย คือถ้าเข้านอนก็คือ จนเช้าเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนากับพี่นายลงไปทำธุระข้างล่างกันค่ะ จะได้ปิดประตูแล้วก็ปูที่นอนนอนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้องใช้เชือก มัดมุ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวมุ้งจะปลิว <laughs> เอาชุดสีเขียว มุ้งก็สีเขียว วันนี้เปิดไฟได้ เปิดมุ้งได้ สะดวกมากเลย เพราะว่ามัน มีลมไม่มีแมลงค่ะ ใครโทรหารจนาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่า โทรไม่ติดแน่นอนค่ะ
บางทีก็ตอบคอมเมนต์ช้า ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้
ช่วงที่ถอนมันนะคะรจนาก็ต้องตัดคลิปด้วย แล้วอย่างหนึ่งมันตอบได้เฉพาะตอนที่เราอยู่บ้านเนาะ แต่พอมาอยู่นี่มันตอบไม่ได้ แล้วก็รับโทรศัพท์ไม่ได้นะคะ อยู่นี่รจนาก็จะตัดต่อคลิป ได้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ อินเทอร์เน็ตค่ะ <laughs> ต้องละ <laughs> เดี๋ยวรจนากับพี่นายจะเตรียมตัวนอนก่อนค่ะ
พักผ่อนก่อนครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะต้องฉีดยามันสำปะหลัง ฉีดทางใบครับ ฉีดทางใบแล้วก็ระเบิดหัวไปในตัวด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเร่งระเบิดหัว ประมาณ เมษาหลังเมษาพฤษภามิถุนาก็จะ มัน ที่เหลือนี่ก็จะได้ถอนได้กู้ ก็ประมาณสัก6 เดือนพอดี6 เดือน7 เดือน
โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนากับพี่นายขอตัวนอนก่อนค่ะ
เอาว่าลูกมาสิที่ซื้อดิ
ไอ้นายว่าเทคนิคมันจะมียุงบ่ล่ะ
คันบ่มีลมมันก็มียุง
อันนี้เดี๋ยวเราก็ปิดแค่นั้นเอง เพราะว่าลมมันก็เข้าได้อยู่ ไปนอน นอนนะคะ
โอเคครับค่ำคืนนี้ผมกับรจนาก็ขอตัวพักผ่อนก่อนครับ เดี๋ยวเผื่อมีเสียงอะไรเดี๋ยวค่อยถ่ายหรือว่าบันทึกเสียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ไม่น่าจะมีครับช้างพ่อใหญ่ไม่น่าจะมาครับ เพราะว่าไฟหมุนระยิบระยับเต็มไปหมดเลย ช้างพ่อใหญ่ก็น่าจะเกรงเกรง โอเคครับ ขอตัวพักผ่อนก่อนครับ อากาศอย่างนี้ก็ใส่เสื้อแขนสั้นเกงขาสั้นนอนเลย อากาศสบายสบาย
ก็กันหน้าต่างเนาะ มุงก็ได้ เบิ่งผ้าม่านอยู่นี่ มันก็จะปลิวแว่งแว่งแว่งอยู่ผ้าม่าน ค่ะ ตอนนี้รจนากับพี่นายก็เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันแล้วนะคะ พี่นายก็ฉีดยามันเสร็จแล้วค่ะ ลุกขึ้นฉีดแต่เช้านะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะคะ ยอดผู้ติดตามของช่องรจนาเกือบ 30,000 แล้วค่ะ
เต
ใช่เกือบ 30,000 แล้วค่ะ เกือบ 2 ปีแล้วค่ะ
<laughs>
ปีนี้อีกประมาณเดือนมิถุนาค่ะ ก็จะครบ 2 ปีแล้วนะคะ ของการเปิดช่องรจนานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูช่องของรจนานะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจรจนาด้วยดีเสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้รจนากับพี่นายต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดินทางกันค่ะ ไป มาละมาละ <laughs> ใครมาฝรั่ง อีสวยฮะ โอ้ยจะไปอยู่หน้ารถ ต้องไปเรื่อยๆค่อยๆไหนดื้อไปไหนเนี่ยอ๋ออยากรู้ว่ารถมันวิ่งถ้าเราจอดมันจะอยู่หน้ารถเลย และเอ๊ะ ไหน <laughs> เนี่ยจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นไหนวะ ไหนอีกตัวหนึ่งไปไหนวะไหนอีกตัวหนึ่งไปไหน อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ อันนี้กัดจะกัดเสื้อวะเฮ้ย ไหนลูกอะมอมมอมอะมอมก็ดีใจนะ เอาตัวนั้นขึ้นรถแล้วตัวนั้นขึ้นรถแล้วจะขึ้นไปไหนฮะโอ้ดีใจหลายดีใจหลาย